สวัสดีค่ะทุกคน หัวพระท่านแห่งดีซ้ำ ตอนนี้เรากำลังเข้าไปที่บ้านพักนะคะ วันนี้ซ้อมใหญ่เต็มระบบวันแรกค่ะ เหลือเวลาอีกประมาณ สามมือ สามมือสี่มือก็สิเปิดฤดูกาลหมอลำใจเกินร้อยปีที่เก้าสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มปิดเพื่อรับชมไลฟ์สด วันเปิดฤดูกาลนะคะ พี่น้องสามารถจิ้มลิงก์ที่ปักหมุด ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ บัตรราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทเด้เนาะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็ใครที่จะเดินทางมารับชมที่หน้างานก็เวทีจะตั้งทำการแสดงอยู่ที่บ้านพักหมอลำใจเกินร้อยนะครับ สิบอกว่าเปิดวงสุปีก็ตื่นเต้นสุปี <laughs> ปีนี้ปีที่เก่าก็ยังตื่นเต้น ตื่นเต้นคือเราเราจะซ้อมใหญ่วันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะคะ <coughs> ส่วนวันที่ ยี่สิบห้า เราน่าจะพัก แล้วก็วันที่ ยี่สิบหก เรามีงานเฉพาะกิจอีกหนึ่งงานอยู่ที่ บขสสาม บขสใหม่ ขอนแก่น กับงาน มหกรรมยังนี่ละแน่นยานเว้าซื้องานเพิ่นผิด <laughs> บกล้าเอ่ยแต่ว่างานจะจัดขึ้นหลายวันเลย แต่ว่าคิวการแสดงของหมอลำใจเกินร้อยอยู่ที่วันที่ ยี่สิบหก นะคะ แล้วก็เฮากับกลับมาเปิดวงวันที่ ยี่สิบเจ็ด อยู่ที่บ้านพักหมอลำใจเกินร้อย ยังบ่ยังก็ขอกำลังใจจากพี่น้องเด้อ ขอกำลังใจช่วยสนับสนุนด้วยนะครับ อาการก็จะเป็นไม่ค่อยสวงเท่าไหร่เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลย ฝนตกแบบว่า เป็นแบบตันดังเป็นแบบจื้นอันนี้ไปเลย เราก็จะกินข้าวแล้วก็เข้าไปทำอุปกรณ์ แล้วก็เก็บรายละเอียดบางส่วนบางอย่างกันต่อนะคะ แล้วก็ มีซ้อมตอนเย็น มื้อแรกนี่ก็ซ้อมเป็นแบบว่า เป็นคิว เป็นแบบลั่นลั่นสคริปต์โชว์แบบ เต็มระบบเลยนะคะ ขอกำลังใจจากทุกคนด้วย แล้วก็ ในส่วนที่มีประเด็นดราม่าพี่น้องกับบ่ต้องไป โฟกัสอีหยังมากมายก็คือให้ติดตามที่ผลงาน แล้วก็ คอยให้กำลังใจคอย support ในส่วนที่ เอ่อเฮาคิดว่าเฮาพึงพอใจ คือเอาง่ายๆเลยคือเราชอบ หรือเรา มักอยากเบิ่งอีหยังจั่งซี้เฮาก็พาตัวเองไปอยู่ในจุดที่เฮาชื่นชอบ ไปอยู่ในจุดที่เฮามีความสุข อันไหนที่เฮาบ่มีความสุขเฮาบ่อยากเบิ่งจั่งซี้เฮาก็แค่บ่เบิ่งแค่นั้นเลยนะคะ แล้วก็ในกรณีที่มีน้องที่ เป็นเป็นสมาเคยเป็นสมาชิกในหมอลำใจเกินร้อย ที่เคยเข้ามา อยู่ในวง แล้วก็เคยมาทำงานมาขอฝึกงาน อยู่ที่ คณะหมอลำใจเกินร้อย <laughs> สภาพ แล้วที่นี่ เขาก็ได้พ้นสภาพจากการเป็นสมาชิกของทางวงแล้ว แต่ว่า มีการโพสต์แบบมันไม่ใช่แค่โพสต์นี้โพสต์เดียวหรือว่าโพสต์แค่ อันนี้คือมันมีมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วทีนี้มันเป็นกรณีที่ คือแบบไม่ได้เอ่ยชื่อเราหรอก แต่ว่าคือคืออ่านคือดูก็รู้จังซี้แหมด้วยด้วยถ้อยคำด้วยด้วยความหมายจังซี้แล้วก็หลาย ๆ อย่าง ซึ่งมันมันมันส่งผลบ่ดีต่อตัวเขานั่นแหละ มันมันมันทำให้เกิดภาพลักษณ์ไม่ดีแก่เขา แล้วก็มันเกิดความรู้สึกไม่ดีแก่องค์กร แล้วก็เพื่อนที่เคยร่วมงาน แล้วทีนี้ในกรณีนี้ก็คือแบบมันเป็นคันเป็นภาษาแบบเว้ากันพื้นๆก็คือเว้าแซะจั่งซี้แหม แซะ เขาเอิ้นว่าแซะ แล้วก็ล่าสุดก็มีการโทรโทรมาขอโทษ โทรมาขอโทษก็เอ่อ หัวหน้าเพิ่นก็ได้ได้ตักเตือนได้บอกได้สอนไปแล้ว แต่ว่าในส่วนที่ที่แบบเฮ็ดบ่ถูกจั่งซี้มันก็ทำให้เราแบบเสียความรู้สึก คือตัวแนนจั่งซี้ก็เคยให้มงกุฎเคยส่งต่อมงกุฎให้น้อง มงกุฎเครื่องประดับให้ก็ยังก็คันรู้ว่าสิเป็นแบบนี้ก็คือ จะเก็บไว้เองจะไม่ให้จะไม่จะไม่ส่งต่อให้เลย เพราะว่า คือของทุกชิ้นของเราเครื่องประดับหรือชุดหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเราคิดว่า เออ เขาน่าเขาน่าจะโอเคล่ะ เราจั่งกล้าที่สิมอบให้ เพราะว่าหนึ่งคือมันเป็นมันเป็นของรักของหวงเราจั่งซี้แหม แล้วทีนี้คันเราให้ไปเนี่ยก็แสดงว่า เออ เราก็อยากให้เขา นั่นล่ะ แล้วทีนี้มันก็ fail มันก็เสียความรู้สึก แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเขาก็พ้นสภาพจากตรงนี้แล้ว แต่ว่ามันก็คิดแบบว่าเสียใจอยู่เดะแบบว่า เคยมาขอเราฝึกงาน มาอยู่นี่มาเคยมาอาศัยมาขอเราเฮ็ดงานแล้วทีนี้ เอ่อ พอเจ้าของบ่ได้อยู่นี่แล้ว แล้วไปเว้าแบบแบบนั้นแบบนี้จั่งซี้แหม มันก็เลยกลายเป็นว่า เป็นกรณีแบบว่าปลาหมอตายเพราะปาก หรือว่ากินบนเรือนขี้รดบนหลังคา แต่แล้วมันเป็นความรู้สึกแบบทำไมถึงกลายเป็นคนเนรคุณได้ขนาดนี้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แต่ว่าคืออย่าให้มีอีก คันมีอีกก็คือมันมันจะเพิกเฉยหรือว่ามองผ่านไม่ได้แล้วนะ เพราะว่ามันก็เป็นการแบบหมิ่นประมาทต่อกันจั่งซี้นะ ฉะนั้นแล้วหยังบ่หยังก็ขอกำลังใจจากพี่น้อง เปิดวงวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้ว ทุกระบบทุกฝ่ายก็คือแบบ เตรียมความพร้อมกันแบบเต็มที่แล้วก็เพื่อผลงาน อยากให้พี่น้องมาพิสูจน์ด้วยสายหูสายตาเจ้าของ บ่ว่าสิมาชมด้านหน้าเวทีหรือว่าสิรับชมผ่านทางไลฟ์สดก็ขอให้ทุกคนติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็สิเข้าไปในบ้านพักก่อน บ๊ายบาย